พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก้งน้อยละเห็นไอ้ยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งครับผมเพิ่นกินหมกหน่อไม้เป็นตาแซ่บแฮงเก้งน้อยก็เห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำนี่ครับผมนี่ นี่ครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเพิ่นว่า สุดยอดเบ้อ นี่แหละ เห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำเพิ่นครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมามาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆครับมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ หมกหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้ครับใส่หมูสามชั้นครับผมบ่ได้กินโดนแล้วเก้งน้อยก็ได้ มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่ให้น้องได้คิดอยากได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผมกับข้าวเหนียวร้อนๆ ใหม่ๆเลยนึ่งใหม่ๆเลย โอ้ยหิวข้าวมาครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันกับเก้งน้อยครับผม อืม ตอนเนื้อหมู โอ้ อื้อหือ อืม แซ่บคักครับพ่อแม่พี่น้อง อืม เป็นเส้นเป็นเส้นจั่งซี้เลย คำใหญ่ๆครับ สะใจดี อื้อหือ อืม โอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าครับ อืม อร่อยทุกคำ เฉลย <laughs> มะเขือก็อ่อนอ่อน อืม เมนูบ้านบ้านครับผมหมกหน่อไม้ แนวหากินง่ายบ้านเรา อื้อหือ อืม อืม แซ่บ เข้าท่าปานเรือ อืม เข้ากันดีแฮง กับมะเขือแขว้ง บ้านเก้งบ้านเก้งน้อยเอิ้นมะเขือแขว้ง ภาษากลางเอิ้นมะแว้งบ่ อืม มะแว้งมะเขือพวงบ่ หลายแฮงครับ ยังเหลือเป็นหม้ออยู่ทางหลัง เก้งน้อยเฮ็ดไว้ อืม อืม โอ้ตัวนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย กินแบบคำใหญ่ๆโตๆเนี่ย ฟิน อืม อืม จอนอ่อน แซ่บดูดนิ้วครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก้งน้อยละเห็นเอยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งครับผมเพิ่นกินหมกหน่อไม้เป็นตาแซ่บแฮงเก้งน้อยก็เห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำนี่ครับผมนี่ นี่ครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเพิ่นว่า สุดยอดเบ้อ นี่แหละ เห็นเพิ่นกินแล้วอยากนำเพิ่นครับ เก้งน้อยก็เลยจัดตามเพิ่นนะครับผม จักผู้ใดดอก อืม อร่อย อืม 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 โอ้โหแซ่บคักครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเก้งน้อยก็อยู่เลยเด้อครับผมก็ได้เมนูแซ่บๆครับหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้ขึ้นให้ยาก นำกันเนาะ โอ้เก้งน้อยก็อิ่มแล้วอยู่ท้องแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบผู้ขอบคุณนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยนะครับคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เข้ามาเบิ่งเก้งน้อยนะครับผมจนซุมื้อนี้เลยนะครับผมอ่ะเก้งน้อยก็บ่มีหยังตอบแทนกัน สิพยายามหาเมนูดีๆแซ่บๆหรือแนวอีสานบ้านเฮานี่แหละครับมาสู่พี่ตอนน้องในเบิ่งในชมนำกันนะครับผมเก้งน้อยสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับผมคลิปหน้าได้เมนูใดมาสู่พี่ตอนน้องก็รอติดตามเบิ่งรอรับชมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ